เจ๊หน่อย เจ๊หน่อย เจ๊หน่อย
แกะหน่อย
ว้าว
ของน้องปายแกะไม่ได้
ดูดูดู
อ่าของน้องปายมีอะไรบ้างเป้ยมีอะไรบ้าง
อืมมีของเล่นเต็มเลยมีสติกเกอร์ด้วย
สติกเกอร์อะไรให้ผู้ชมดู
สติกเกอร์ลายโพนี่
ไหนโชว์ให้ดู
เจ๊หน่อย เจ๊หน่อย ลายโพนี่
มาเดี๋ยวผมแกะให้มา
เจ๊หน่อย อันนี้สติกเกอร์ของโพนี่
แม่แกะ
แม่เจ๊หน่อย มาแกะอันนี้กันเลยเจ๊หน่อย
อ่าพี่อุ้มแกะพี่อุ้มแกะพี่อุ้มแกะ
ทำไมจะเดินนี่ ว้า
ไหนของน้องปายมีอะไรบ้าง
ว
น้องไฟมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู
ว้าวของน้องปาย
ดูได้
อย่างนี้นะครับพี่
ต่อจากนั้นนี่
ไปแกะเลย
ของเป้ยมีอะไรบ้างดูดิ
เอาไม่ใช่ เล่นเลย
อันนี้เป็นเก้าอี้ อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะ อันนี้เป็นโต๊ะ แล้วก็อันนี้เป็นที่เก็บของค่ะ อันนี้จาน แล้วก็แก้วน้ำ
ไหนหันมา
น้องเป้ยเอาอันนั้นมาให้หน่อย เอา
อันนี้เป็นเค้กค่ะ
น้อง น้องเป้ยน้องเป้ยเอาอันนั้นให้หน่อยฝาฝาฝานั่นเออ เอาไปเก็บ
อันนี้ก็เป็น
เก็บไว้ก่อน
เค้กเหมือน อันนี้ก็เป็นเค้กเหมือนกันนะคะ
ไปนั่งตักให้หน่อย
อันนี้คืออะไรนะ
อืม นี่คืออะไรโดนัทเปล่า
น่าจะใช่นะคะ
อืม
อันนี้พี่ไม่รู้นะมันคืออะไร อันนี้น่าจะเป็นทีวี นี่ทีวี
ไปพี่อุ้มต่อให้
ทีวี
ให้พี่อุ้มต่อให้
นี่ค่ะ อันนี้
นะมันไม่ใช่ที่ต่อ
เอาเหรอ
เนี่ยมันไม่ใช่ที่ต่อมันมันน้องปลายมันก็ต่อเล่นๆไป อันนี้น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า หรือไม่ก็ตู้เย็นไม่รู้
อันนี้น่าจะเป็นที่เก็บพวกมีดช้อนส้อมอะไรอย่างนี้ เราจะแขวนไว้ตรงไหน
อื มน่ารัก
น้องเป้ยน้องเป้ย
อันนี้จาน
ดี
ไม่ได้
เดี๋ยวเราจะเอาจานมาใส่
ไม่ได้ เป้ยโต๊ะเครื่องแป้ง
ฮะ
โต๊ะเครื่องแป้ง
ใช่เหรอ
อ๋อมันคนละชุดกันของเป้ยมันเป็นชุดไอ้นี่ ชุดครัวใช่ไหมชุดเครื่องครัว
ใช่
รีวิวหน่อย
โต๊ะอาหารของน้องปายเป็นชุดอะไร เป็นชุดเป็นชุดเครื่องนอน
น่าจะใช่
มีตู้เสื้อผ้ามีทีว
อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเตียง
ี
โอ้บ้า
นอนเหมือนคนตอนเวลาเฝ้าลูกเล่นหนัง
มีเก้าอี้ เตียงนอน
อ้าหนูติด
นี่ของน้องเป้ยก็จะเป็น
จะเอาขยะไปทิ้ง
อันนี้นะคะเหมือนที่ เตาอบ เตาอบนะคะ
โอ้ย โอ้ย
อันนี้เปิดได
หล่น้
ของน้องเป้ยเปิดเตาอบได้
แล้วจะโยนทำไม
ไหนเปิดได้เปล่าไหนลองเปิดดิ
นี่
อ๋อเปิดได้ด้วยน่ารักจังเลย
นี่อันนี้คือที่หมุนแก๊ส
อืมหมุนหมุนหมุน
ให้มันมีความร้อนขึ้น
ความร้อน ใช่
ปลาจะโยนทำไม
สวย อันนี้น้อง
ชอบไหมชอบไหม
ชอบ
ชอบ
ไม่รู้จะเอาวันนี้แขวนไว้ที่ไหน อันนี้เขามีให้อยู่แล้วค่ะ
อืม
อันนี้เปิดได้เหมือนกัน ตรงนี้อาจจะเป็นที่เก็บของ ไม่ได้ ไม่ได้
ได้เปล่า
ไม่ได้
มันไม่ใช่ที่ต่อ
เออไม่เออไม่ได้
ไหน
นี่เดี๋ยวเราจะมาแกะสติกเกอร์กันเลย
ไหน
ไม่ได้
ไหนไหน
ไม่ได้
อันนี้ของน้องปายนะคะ
อันนี้สติกเกอร์ สติกเกอร์
แค่สองวงใส่ลายเดียวกันไม่ได้
ฮะ
สองวงตอนนี้เกินห้านาที
นี่น้องเป้ยแปะสติกเกอร์ไปแล้ว
อ่ะแปะสติกเกอร์เลย
แปะให้มันมีรอย นี่แปะดาวด้วยค่ะ
เออ
มีดาวเล็ก
อ่ะ อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยวตก
ๆนี่ค่ะ
นั่งดีๆเดี๋ยวตก
ดาวหรือโบ
ดาว อันนี้ดาว อันนี้โบ
ไหนไหนหันมาดูดิ
นี่บอล นี่
อ๋อดาว
เอาบอลแล้ว
นี่มีโพนี่ โพนี่อันอันใหญ่เกินไม่รู้จะติดที่ไหนติดไว้ที่เสื้อตัวเองก็ได้
มีเค้กด้วย
ฮะ
ของน้องเป้ยมีเค้กด้วย
เป็นได้
น้องเป้ยหยิบเค้กให้คนดูดูหน่อยเร็ว
อันนี้ลิป
ทาลิปก่อนลิปมาทาก่อน
นี่นี่ทางนี้นี่น้องเป้ยมุมนี้ด้วยมุมนี้มั่ง มุมนี้มั่ง
เปิดปลายก็ง่วนอยู่เลย
นี่เค้กของน้องเป้ยนะ
อ้าวแล้วของปลายไม่มีสติกเกอร์เหรอ
นี่
น่าจะไม่มี
ทำไมไม่เหมือนกัน
มันคนละอันกัน
อืมใครส่ง
นี่สติกเกอร์ เดี๋ยวเราจะติดไว้ที่นั่งเก้าอี้บ้างนะ มันจะได้ดูสวยๆคนจะได้มานั่งเยอะๆ
ไม่กินเด้อ อะเด้อ
เอาเป็นสายลุงละกัน
ค่ะ
กัน
นี่
โอ้
นี่
นี่
แปะลงไปแล้ว
โต
นี่ค่ะสายลุง
ไทยลง
เพราะว่ายูนิคอร์นต้องอยู่กับสายลุง
น้องปายก็ต่อมั่วๆเลย พอน้องปายเนาะ
อันนี้
มองอะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเราแปะสติกเกอร์ด้วย
มองก่อนสิ
ทำไมเราเอ้ย นี่ค่ะ โอเค
สาว
อันนี้เขาให้มาวางเล่นๆ มันไม่ใช่
เอาเค้กมากินบ้างดิเอาเค้กให้น้องปายกิน
เฮ้ยอ๋อมีเค้กมีเค้กสองอัน
อุ้ย
เอาเค้กให้น้องปายกิน็
ก
ป้ากินเค้กเปล่า ป้ากินเค้กเปล่า
อันนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะ
ใส่จานให้น้องดิ
นี่เลื่อนได้ด้วย
เอาเค้กใส่จานให้น้อง
อีตู้เสื้อผ้า
เป้ยเค้กใส่จานให้น้องเลย เอายกทั้งจานเลยเอาไปกินเค้ก
อันนี้
อ้ามเร็วกินกันเร็ว
กินก่อน
อ้ามน้ำด้วยน้ำด้วยน้ำด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเค้กหล่นแป๊บนึง
เอาน้ำให้น้องด้วย น้องอยู่น้ำ
อ่ะ
น้ำ <laughs>
มาเอาเค้กมา อันนี้แบบนี้ นี่มีตู้เสื้อผ้าด้วย
เล่นเป็น
กินจานทำไมล่ะ อุ้ยอุ้ย
พอแล้วเดี๋ยวอ้วน
มันหล่นแม่มันหล่น
โอ้ย เพื่อน
อุ้ย
มันจะได้เอียงไปทำ
อุ้ย ดูดิ ฮะเฮหล่น
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตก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 แบบนี้ลองไปจะ
เอ้ย
อ่ะโอเค
อืมตอนนี้น้ำน้องเป้ยโดนแทะไปหมดแล้ว
เอ้ยน้องไปลงดีๆเดี๋ยวตก
อืม ตอนนี้ไม่มีที่วางน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำฝากไว้ที่น้องปายก่อน
บอลหนี
นี่ค่ะ
อือหือกินทีสองแก้วเลยเหรอ
ห้องครัวก็จะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอร่อย
นี่มีตู้เสื้อผ้าด้วยค่ะ อ้าวเก้าอี้ไม่
โอ้กินยันเก้าอี้แล้ว <laughs> ไปกินเก้าอี้แล้วโอ้กินโทรทัศน์
เก้าอี้ก็ไม่มี นี่เก๊มันเปิดได้ด้วยค่ะเก๊เปิดได้ด้วย นี่อันนี้โต๊ะของน้องเป้ยค่ะ อ่านี่ของน้องปาไหนพี่ขอดูอันนี้หน่อยอุ้ยทีวี แต่ไม่มีเก้าอี้นะ นี่เก้าอี้
น้องปาย
<laughs> นี่เก้าอี้กับทีวี
โอ้โอ้น้องปาย
มีแต่โพนี่ทั้งนั้นเลยอะไปไหม
โอ้เยี่ยม น้องปายพี่จะลงอ่ะน้องปายพี่จะลง
นี่มีสติกเกอร์ด้วยค่ะ
น้องปายพี่จะลง
นี่โทรทัศน์ค่ะนี่โทรทัศน์ นี่เราจะวางไว้ใกล้ๆกับเก้าอี้ตรงนี้เลย อันนี้น้ำของน้องเป้ย อ้าวจานล่ะนี่ไงนี่ไง ตอนนี้มือน้องเป้ยสั่นของทุกอย่างก็เลยหล่น
เฮ็ดเฮ็ด
นี่ บ๊ายบาย
กินอีกแล้ว
เด็ก
เออ <laughs>
เฮ้ย น้ำใหม่
โอเค
อุ้ย มันขาด ได้หน่อย
โอเคนะ
นี่ค่ะ น่ารักไหม นี่ให้น้องไป อันนี้นะ เออมานะ
น้องไปเอาแก้วน้องเอาแก้วน้ำมาก่อนน้องน้องไปอยากเล่น น้องไปไว้ตรงนี้
โอ้น้องปลายขี้แย่ นี่ทีวีไว้วันนี้เลยละกันทีวีไว้บนตู้เสื้อผ้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกแก้วสูงๆเลยดีกว่า
นี่ค่ะ ดูตู้เสื้อผ้านี้ค่ะ นี่ดูตู้เสื้อผ้า
น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
ตู้เสื้อผ้าเปิดได้ด้วยเนาะแม่ดู แม่นี่ตู้เสื้อผ้าเปิดได้
โอ้กินทั้งแก้วเลยวะ เออ
น้ำใหม่
ต้องสงสัยน้องไปจะหิวนะ
อันนี้ อันนี้ที่แขวนมีดส้อมแล้วก็ตะหลิว
โอ้โห หนาวหนาวหนาว
อันนี้ตะหลิวอันนี้
อ่ะเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบให้น้องไปกินน้ำก่อน
ไปกินน้ำโชว์อ่ะ เออ
น้ำมา
บ๊ายบา
น้ำมาอีกแล้ว
ยจุ๊บจุ๊บ